ต้องบอกว่าตอนแรกน้ำส่งให้ผมดูบอกพี่อยากได้รถแล้วก็ตามอยู่แล้วก็คุณพ่อเห็นบอกแล้วก็ส่งให้ดูว่าเรื่องคุณพ่อแต่เอาใจช่วยนะครับให้คุณพ่อหายไวๆแล้วก็อ่านแล้วก็ยังบอกโอ้เก่งมากอะใจสู้ช่วยคุณพ่อแล้วอยากได้รถไปใช้ผมก็เลยโทรคุยกับไฟแนนซ์ให้บอกเฮ้ยพี่ลงพื้นที่แล้วขอด่วนให้หน่อยอยากจะได้รถพาคุณพ่อไปนู่นนี่ด้วยแล้วก็น้องก็ทำงานกันชื่นชมทั้งคู่เลยทั้งทำงานสู้ชีวิตด้วยแล้วก็ดูแลคุณพ่อด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรก็เข้ามาได้วันนี้มารับรถใช่ไหมนะครับพี่ให้เดินทางปลอดภัยใช้แล้วให้เฮงๆเลยนะพี่รวยรวยแล้วแนะนำคนมาซื้อต่ออีกครับสู้อย่างเดียวแล้วก็ไม่ท้อเจอมรสุมเยอะพี่ห้ามท้อผมเป็นกำลังใจให้ วันนี้ผมอยู่กับน้องนาและน้องนัทนะครับซึ่งนะครับมาซื้อรถกับเราแล้วมาขอถ่ายรูปพอดีน้องแวะเข้ามาที่โรงงานผมอยู่โรงงานพอดีกำลังทำคลิปนะครับซึ่งทั้งสองท่านนี้ต้องบอกว่าผมเห็นจากเซลล์แจ้งมาส่งไลน์มาเขามีการคุยในข้อความกันว่าทางน้องนากับน้องนัทเนี่ยอยากได้รถไปเพราะว่าน้องผู้ชายเนี่ยอายุงาน4 เดือนนะครับแล้วก็น้องผู้หญิงเนี่ย เปิดร้านส้มตำใช่ไหมแล้วก็ไปซื้อรถเคยไปซื้อแล้วแล้วก็ไม่ผ่าน
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ของเขารู้สึกว่าเป็นแบงค์ไหนผมไม่บอกแล้วกันแล้วก็ไม่ผ่านครับก็คือ reject มาแล้วก็มาติดต่อมาทางเราก็ได้อีซูเลยครับได้อีซูไปทำนะครับได้อีซูไปใช้เลยได้รถตามที่ต้องการได้อีซูตัวท็อปนะครับเซลล์เป็นไงครับดูแลดีไหมเซลล์ผม
ดีครับผมดีมากครับ
ดีมากเลยนะ
ครับผม
เซลล์
น่ารักมาก
น่ารักเลย <laughs> อันนี้ไม่ต้องเกรงใจนะครับเซลล์ที่พูดได้เต็มที่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ดีดี
ถ้าไม่ดีเดี๋ยวเราไปปรับปรุง
ดีค่ะ
นะครับอ๋อนี่เซลล์อ่ะเดี๋ยวเรียกเซลล์มาหน่อยดูแลดีนะครับต่อหน้าเลยคือตอนนี้ของเราจับเป็น
ดีมากๆค่ะ
KPI ถ้าลูกค้า complain หรือประเมินเงี้ยน้องเขาไม่ได้มีอะไรฮะเราก็จะมาจับเป็นแต้มแล้วมาปรับปรุงโดยคะแนนแต่ว่าวันนี้ลูกค้ายืนยันว่าติดตามงานดีไหมครับ
ดีมาก
ดีครับผม
ดีมากนะครับฉะนั้นก็ให้กำลังใจลูกค้าให้กำลังใจแล้วฝากการบริการหลังการขายไปด้วยนะครับต้องบอกว่ายินดีกับน้องนาและน้องนัทนะครับผมที่ได้รถไปใช้ที่สำคัญเนี่ยอายุงาน4 เดือนไปที่ไหนก็ไม่ได้แล้วขายส้มตำเขาบอกไปก็ไม่ได้วันนี้เราให้เขาซื้อรถด้วยกันแล้วจบเลยนะครับแล้วก็อนุมัติง่ายชื่นชมในการเป็นนักสู้ชีวิตเพราะว่าต้องเลี้ยงคุณพ่อที่ป่วยนะครับป่วยติดเตียงด้วยแล้วก็ดูแลคุณพ่อตลอดนะครับซึ่งรับทราบข้อมูลมายิ่งทำให้เรารู้สึกอยากช่วยในการติดตามเคสให้ได้รถไปใช้นะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับถ้ามีอะไรตรงไหนที่ติชมเนี่ยเต็มที่นะครับบอกได้เพราะว่าเราตั้งใจที่จะทำแล้วทำออกมาให้ดีจริงๆวันนี้ผมได้เจอแล้วพอดีเจอปุ๊บเขาอยากถ่ายรูปด้วยเจออยากถ่ายรูปด้วยผมก็ดีใจนะครับผมก็ขออนุญาตเดี๋ยวช่วยค่าน้ำมันแล้วกันในเดินทางครับนะครับพี่ชาติมา
ได้ครับ ครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตช่วยเป็นค่าน้ำมันนะครับให้เดินทางกลับนะครับ ขอบคุณครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพหนองจอกครับผม
อยู่กรุงเทพนะครับกรุงเทพอยู่กรุงเทพหนองจอกมาซื้อแล้วอ่ะรับไปเลยครับไม่มีอะไรมากมายขอบคุณมากนะครับช่วยค่าน้ำมันเดี๋ยวไปแวะเติมน้ำมันแล้วเดินทาง
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
แต่ไม่ได้ช่วยค่ากาแฟนะกาแฟไปออกเองนะ
ไม่เป็นไรครับกินมาแล้วครับ
กินแล้วค่ะ
<laughs> กินแล้วนะกินกาแฟมาแล้วนะครับก็ขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็ฝากพวกเราไว้นะครับผมขอบคุณอีกครั้ง
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ